อันนี้เฮ้ยเต้เอ้ยเอาเอาทางนี้เด้อ
เด้ไปแล้ว
บักนกตีบัก
อ่ามื้อนี้
เอาไหมไอ้เต้เอาไหม นกไร
เอาเอาใครเห็นหน้า
กำลังคัดสีสวีวัน พระ
นี่ใช้เท่า
ที่ นิมนต์มาฮดสงฆ์
นะครับ
สามมื้อสามคืนแล้วถึงกำหนดเอา
ที่พักอุ่นละ
นิมนต์เพิ่นขึ้นบาดนี้ ก่อนที่เอานิมนต์เพิ่นขึ้นก็คือคัดสีสวีวันซะก่อน ให้เหลื่อมใสคือเก่า
ไปโลดจะต้องหาเพิง
หลังจากที่มา
อืม
ถือคาบน้ำ ฮดสงฆ์ วันนี้ก็จะได้
ไผเห็นมันน้ำไผ่
คัดสีสวีวัน
นกลูกจะพอเสกน่ะเป็นว่านักเลงประจำบ้าน
อ่า ปีนี้ก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เลงประจำบ้านได้บักนกกันน่ะนะ
ครบรอบอีกปีหนึ่งแล้ว
อันอันนี้ใครอยากได้แนวเรื่องนี่เนี่ย
ดังนั้น แม่ออกแม่ตน
ปลาเซ็ตนี่
ก็ได้
เอาใหม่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 ขาใหม่ใหม่เลย
คัดสีสวีวันพระพุทธรูปทั้งหลายที่ลงนิมนต์เพิ่นลงมาฮดสงฆ์
เอาสอนเอาดอกไม้ออกอย่างปะ
ตามจารีตประเพณีก็คือ
ดอกไม้ออกให้เบิด
หลังจากเอาขึ้นแล้วเอานิมนต์เพิ่นขึ้นแล้วก็มีการ ทำพิธีบาสีสู่ขวัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาสีก่อนมาสีก่อนจะเอาขืนศูนย์สี่สอง
บาสีสู่ขวัญ
มาสีก่อนจะเอาขืน
ถอดเสื้อ
อ่า
ถอด
พระพุทธรูปทั้งหลาย
ศูนย์สี่สอง
และก็พระเณรในวัด
ห้าแปดเก้าศูนย์สี่ห้า
นะครับ
ไปไล่ไปวะนี่ศูนย์สี่สองห้าไปเก้าสี่เก้าห้าไปเลย
พระเณรในวัดก็
โอ้ย
ที่
พักเสียนั่นจะแจ้งความเข้าไปสถานีเลย
ได้ล่วงเกินเพิ่นหด
เออกันอยาก
สงฆ์
มันมันอันนั้นแหละมัน
แจ้งความเขาสิเบอร์โทรไปหาเขาอย่าง
ถึงเนื้อต้องเตือเพิ่น
เกิดเหตุ
แจ้งความเขาให้ต้องเขาไปหาเขาได้
ก็ต้อง อ่า
เหตุมันอันนั้นแล้วนะว่าไง
โทรไปหาเขาเขาก็ให้หัวคือเก่าเลย
เหตุมันผ่านมาแล้ว
อันนี้องค์พระพุทธศักดิ์สิทธิ์
อืม เจ้าก็เอาความหาย
ประจำ
ธรรมดากับมาหาผู้ใหญ่บ้านก็ละว่า
วัดธาตุมหาชัย
อืม ผู้ใหญ่บ้านใกล้เคียง
ได้ทำการ รอ สองพันห้าร้อย พอดี
แล้วผู้ใหญ่บ้านบอก
พศสองพันห้าร้อย เพิ่นได้รอ
อันนั้น
พระพุทธศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดธาตุมหาชัย ครับ
ตามลำดับ
อ่ามื้อนี้ก็ เป็นเลิกยามยามดี
แจ้งตัวแจ้งตัวนั้นอยู่
ที่ เราออกแม่ตนได้มาคัดสีสวีวันพระพุทธรูปทั้งหลาย ที่ได้เพิ่นมา นิมนต์เพิ่นลงมาฮดสงฆ์สามมื้อสามคืน
มันได้ มันบ่
มื้อนี้ก็ครบรอบพอดี
เอาอย่างนี้
ดังนั้นก็ ก่อนที่จะนำ ขึ้นประดิษฐานห้องเก่าเพิ่นก็คือ ทำพิธีบายสีสู่ขวัญซะก่อน นะครับแล้วก็จังได้
เพิ่นว่า กระทิงแดงนะ
นิมนต์เพิ่นขึ้น ไป
อันนี้ฮะนี่นี่นี่
ประดิษฐาน
กระทิงแดง
อยู่หม่อง
สไลด์น่ะสุดยอด
แม่น
ห้องทรงเพิ่นคือเก่านะครับ
กระทิงแดงกระทิงแดงจะงามกว่าได
กระทิงแดงมันต้องได้แส่
อ่า
อันนี้บริแส่คัดขึ้นชุดเลย
มามาเข้าตัวอะไร
ถ้ามันไผเห็ดกับมันน่ะเจ้าของเห็ดหรอห้วย
ไม่ออกขมักเขม้น ขนาดไล่สดนะครับไล่สด ไผบูไผบูได้เข้าร่วมถือว่าเก่ง
เสียใจบ่
ถือว่าเก่งรูปสามารถบ่สามารถบันทึกได้ อันนี้ พ่อใหญ่ดมพ่อใหญ่ดม พ่อใหญ่ดม เอาเก่งแล้วเราก็โอ้เป็นคนวัดคนว่าผู้หนึ่งเนาะ เราบ่ได้ขาดจักเทือลงมาวัดอ่า บำเพ็ญกุศล
ว่าที่ว่าที่มัคคทายกคนต่อไป
เออ
โย่
<laughs> ว่าผู้ใหญ่
คือว่า
ปากกได้ยกคนต่อไปบอก
บ้านว่าว่าที่มัคคทายก
อ่าน
เออ
เมนบอก
นี่ก็หลาย
เขาว่าเจ้าก็เมนได้ผู้สาวค่ะ
อยู่หลายคนไม่ออก
เออ
ยังโสดบอกนะยังโสดเพิ่นยังโสดเนาะ
<laughs> เออ
ผู้ใหญ่ดมมันยังโสดเออ
โอ้มีการ
เป็นเราเป็นสายนอนแรงมาหลายเป็นสองปีแล้วนะเออใครสนใจติดต่อ
โย่เฮ้ย
<laughs> สายนอนแรง
ถ้าอยู่ไผไผสิมาเอาที่หน้าห้าสิบไร่แล้วน่ะ
เออ
เออนาคองเด้อใครอยากเป็นเจ้าของนาคองห้าสิบไร่เหรอเรา
ผ่านก็มาคุยเอาว่าแล้ว สิได้อยู่วังซิบสิละ
เอาบริษัทเลย
คุยไม่ผ่านเอาแล้ว
เออ
ถ้าคนมาเอาที่หน้าห้าสิบไร่
ฮะ คัดเลยเด้คัดสี่สิบวัน เออ
เข้าหวาบริษัทเอาลงเอาขึ้นเลย
ไม่อันย่ามใดสิขึ้นไปเอาอันท่านใบสีนะ
เออคัดสีสิบวันแล้วก็จังได้เอานิมนต์เพิ่นขึ้น หลังจากบาสีสุขวัญแล้วจังขึ้น
ให้ตาเลิมมันรับไปเอาค่ะ
เอาอย่าง
ผ่านใบสีเงินยายมัง
แม่
โอ้เราบอกอยู่ว่ามันผูกแขนดบเนาะลืมอยู่
เออเอาเอารถไปใส่เอามันมันใหญ่ได้ละวะน่ะ
ไปเอาเนี่ยเจ้าหน่าซาเล้งเจ้าหน่าอยู่ไหน
ไปเดินแถวครับ
มันใหญ่ได้
ได้อยู่ซาเล้งนะมันใหญ่
มันใหญ่ได้
แถว